น้องหลังจากเขานะครับ หว่านข้าวหว่านน้ำมื้อเช้านะครับเรียบร้อยเขาก็มาปลูกผักบุ้งกันต่อเลยนะครับ นะครับ ทีมงานเลียอีหลาเห็นไหมครับขี้ไล่ๆนี่ครับพี่น้องเบิ้ง นี่ครับเบิ้ง
สวยกันดอก
นี่ครับคนหว่านข้าวมื้อเช้านะครับ นี่ครับพี่น้อง กะเดี๋ยวเสียวผักกันจองมาปลูกอีกนะครับ บริเวณโดยรอบนะครับ เห็นบ่นะ ผักบุ้งนะครับ ผักบุ้ง ผักบุ้งจีนผักบุ้งหยังนางหน่อย
ขาว
ผักบุ้งเออผักบุ้งเย็นตาโฟเขาเอิ้น นะครับ ได้ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแต่เก้าแถวพี่น้องนะครับแล้วเดี๋ยวผักกันจองมาปลูกโดยรอบอีกนะครับ แล้วก็ถ้ามี มีพวกปลาพวกหยังผมก็จะมาทิ้งทิ้งไว้นะครับพวกปลาเข็งปลานิ่นไปปลา ปลาปลาดุกนะครับผม อันนี้สาวๆเพิ่นกำลังหาหลักของในสวนอยู่ครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับกับประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวอันนี้ทดลองเบิ้งนะครับ แล้วก็ผักกันจองมาปลูกอีกเสร็จแล้วก็ในน้ำอาจจะเป็นพวกปลา ปลาเค็งบ่ปลาปลาดุกนะครับอย่างละ ร้อยสองร้อยนะครับนิดนิดหน่อยแต่ว่าปลานิลบ่ลงนะครับเดี๋ยวมันไปกินยอดต้นไม้ต้นไหลเบิดนะ ถ้ามองนี้ ปลูกงามนะครับผมก็สิ นะครับเอาพันธุ์จากนี้นะครับ พี่น้องไปปลูกหนองพุ่นต่อ นะครับก็เลี้ยงปลาในนี่ไปน้ำนะครับ ข้างๆก็เป็นต้นไม้ต้นไหลนะครับหญ้ากำลังขึ้นนะครับ ไปทางไหนไปเจพิน คาลิงเขาต่อไปก็เป็นคาลิงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะหาแปลงคาลิงอยู่นะครับ เดี๋ยวเอาอันผักโซนนั่นออกนะครับ เดี๋ยวจะเอาคาลิงไปปลูกพุ่นเลยนะครับเพชรเป็นแปลงดีๆนะครับ นี่ครับพันพันคาลิงเพราะมันแหย่กันโพดที่นี่มัน มันหนาแน่นเกินไปนะครับ มันเลยบ่ค่อยงาม เดี๋ยวผมจะย้ายไปทางพุ่นนะครับ เพราะว่าเขาต้องใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังเห็ด ห้างเติบนะครับ แล้วก็เทียบไปไว้กลางพุ่นเลยนะครับ คาลิงกลางสวนเลยนะครับ อืม เอาไปไว้กลางสวนเลยนะครับ เป็นคาลิงนะครับเด้อนี่ ที่เห็ดแปลงดีๆนะครับ อันนี้เป็นแค่ปลูกตั้งแต่ ผมเห็ดสวนที่แรกเลยนะครับ ที่นี่มันมันขึ้นกอบักหลายเลยพุ่นยุบพุ่นกับแมน ที่นี่ผมก็จะย้ายออกไป ไปเห็ดเป็นกอ ดีๆแต่งดีๆให้มันบ่ให้ที่ก็สับขายเรื่อยๆนะครับพุ่นละมองที่ผมปลูกกันบะเขือทั้งพุ่นละครับเสียไปปลูกสวนพุ่นละ <coughs> อันนี้ก็ กอนี่ กอนี่จะเป็นกะค่าเหลืองพี่น้องยายพินค่าเหลืองเด้อนี่กอนี่ ค่าเหลืองพี่น้อง ต้นสูงท่วมหัวนะครับ
มันจะของไหน
เป็นไดหน่อย เอายายพินไปเอารถใส่มาเจ้า
มาแล้ว
โอ้ โอ้ยงัวงัวงัว งัวยำบักฮุง
อันจุปลาปลาสลีมีบ่
มี
โอ้ยปงบ่บุบ่ปงได้เสีย
บ่ได้ตัดจักเทียมึงก็ว่ามาตัดให้อ้ายนี่เนาะ คือกับผักปังอะไรยายพิน เกาขึ้นอยู่ลมมันลง
กินบ่เป็นตัดบ่เป็น
ได้หนังหน่อยได้หลายไปโอ้เอาละแกงเส้นหนัง <laughs> อืม บ่ต้องเอาขึ้นยายพินให้มันนอนขี้ดินไปเลย ให้มันเป็นกอเป็นกอเลย ฮะ โอ้ยให้มันยุ่งซะละผักปังพี่น้องผักปังม่วง
ไม่ค่ะเนาะหน้าฝนเนาะ
เหลือเหลียงสั่นเลย
เออมันค่อยๆขึ้นไง
อืม บ่ได้ตัดลงอีกเถื่อ
นี่ตัดลงเองขึ้น
ทุนนี่บ่ทุนนี่บ่ใช่ว่าบ่ติด บ่ขา
อืมเอามาไปแต่แทงขาตะของน่ะปลูก
แทงเลย โอ้ยกินมันแทงกัน นี่ไปแทงปาก
เอา พักกันนี่เฮาคือลอยล้อแท้ปะพิน
มึงก็คิดนะ
บ่นี่นะ
นั่นแหละคือยังไว้คนมันอยู่เนี่ย
ก็ยังว่ามันคือเป็นจังซี่ ต้นมันคือบ่ค่อยงามปานใด
นั่นแหละมันบ่ติดดิน
เอามันเป็นอันนี้แล้วตัวนี้เดี๋ยวมันก็เกิดอีกนี่
บ่ติดดิน
มันเป็นหน่วยแล้วยายพินนี่เดี๋ยวหน่วยมันหล่นแล้วก็ได้ พุ่นใบอยู่สูงๆพุ่น
มันบ่ติดดินแล้ว
อย่านะ อย่านาง
เงี้ยหลายครับ
เนี่ยก็ลง
ตัดออกแล้วมัน
อืม
มาติดดินแล้วติด
ก็ปรุง
อืม
ว่าเดี๋ยวมันก็ติด
ผักตำนึงตำนินบ่น
ถ้าได้มันขึ้นสูงดอก
อืม มันขึ้นไปทางบนแล้วนะพุ่นน่ะ
หาไม้ไผ่มาใส่นี่มันก็อยู่กำตำนี่ขึ้นเที่ยวดีค่ะเออทางน้ำกิน
อืม
มันเสียเนี่ยมัน
อะไร
อืม
มันเจ็บ
ทางคุณนี่บ่พูดหน่อยอยู่พุ่นหน่อย
อืม พูนอยู่พุ่นละมันมีอยู่ทางพุ่นน่ะเขาตัดอยู่หน่อย
ถ้าไม่พอเด้อ
มันหลายอยู่ดอก
จอฮ้อนอยู่ก็บ่ได้หลายเด้
ย่างไปข้างในอีกหน่อยพุ่นไป
ไม่จอง
งานหน่อยนะ
เออมันกินอยู่หนึ่ง
พอแตนในแม่เนาะ <laughs> สมน้ำหนาคนเนี่ยวะ บักดินฟ้าเว้าอยู่หน่อย
บอเนี้ยหลายค่ะ
นั่นนะ นั่นล่ะเก็บผักผักขี้ลงขี้เล็กเตียนกันนั่นล่ะค่าแรงมื้อนี้เฮาก็ได้
โอ้ ก็คุ้มค่า
<laughs> บ่เอาติบักพร้าวหน่อย
พอกินไป
บ่บ่
เจียใส่อีกมันจะบ่ติดเลยนะ
มันออกหน่วยคักอีหลีเด้แต่ว่ามันบ่ค่อยติดพี่น้อง ย่างไปใส่ก็พอแต่แนวกิน
บ่ได้มาพันลง
พวกเจ้าบ่ฟันลงเนาะบ่เอามีดมาฟันเนี่ยยายพีน เอากรรไกรหนีบแม่มากับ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 ลงไปน้ำก้นเด้
แล้วมันก็ยังไป ครับ
เมียแล้วท้องห้องแล้ว
มาไปหน่อย เอาอันกรรไกรมานำ เนี่ย
มันก็เก็บผักกระเจียวหน่อย
เออบ่มีผักกันเจ็บดึงผักกระเจียวไปกินนะ ไผอูบปลูกหลายหม่องบ่ได้ยายพิน สามสี่ช่องนี่บ่ ไผอูบ
โอ้โหตัวมันมาคุมสิล่ะ
อืม
เลยทุกมันปัวเหมือนนะ
บ่ห้อมบ่ห้อมเขียวมาตัดใบบักพร้าวเล่น <laughs> บ่เป็นหน่วยดอกพี่น้องเบิ่งแล้ว
แหงดีมันหังวง
อืม
ไม่ฟ้าถึงเลยไปปรุงแล้วมือมาก็มันพันมาเลย
กันไกลกันไกลหนีบกับหนีบกับตัว เปิดบรินฟ้านะยายพิน พุ่นน่ะบรินฟ้า โอ้ย บ่เอาไปกินนะเว้ยเอาไปเผาแซ่บก็ยังเด้อ
กินกับลาบที่ใส่ลาบปลาใส่หน่อยลาบ
นั่นแหละ ปลาดุกตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆบ้านเห็ดกินอยู่ เนี่ยบรินฟ้าไหม
เปิดมาไม่ใส่ลาบปลาดุก นี่ลาบ กินปลาหน่อย
เห็นไหมยายพินมันแก่แล้วตัวนี้ โอ้ยบ่เอาเกี่ยวมันดึงเอา
นี่บ่เบิ่งแกนะ
นั่นแหละ
แต่เดี๋ยวแกน่ะเดี๋ยวไว้
มันหลายหน่วยก็ยังอยู่เด้เปียบแม่พี่น้องบักดินฟ้า มันหลายนะจักมันอยู่หม่องใดแน่เขาปลูกไปทั่วเนาะ เปียพี่น้อง เออพอดีเลยล่ะยายเพียนพอดีกินเลยเด้
ปลูกนะบ่เบิ่งแกนะ
เกี่ยวเกี่ยวมาก็ยังว่าเกี่ยวอยู่หั่นน่ะเปียเตรียมอยู่เปีย
ไว้หลอกมานะ
เกี่ยวเกี่ยวมาเอาเกี่ยวมา มันที่เกี่ยว เปีย นี่นางหน่อยแม่
เดี๋ยวอยู่ที่ไหน
อยู่นั่นล่ะอยู่ภูมิมาละ
ทำไมงานเดียวไปมากูปวดขาว่ะ กูยัง
มาเอาไปแจกกันกินกระเจียวอีกเด้ กระเจียวเปล่าติ แม่พี่นาเตรียมอยู่พี่นา ลิ้นฟ้านะ หลายหลีได้พี่น้องเพื่อปีนี้เป็นหน่วยเบิดทุกอย่างเอาหมด ทั้งบักเขียบก็เป็นหน่วยทั้งบักลิ้นฟ้าก็ดก เพื่อ
เอาเกี๊ยวมาให้ดูติดต้อยบักลิ้นฟ้า
ฉันตายประจำเนี่ยได้ดอก
เกี่ยวอยู่นี่แหม่นี่แหม่อยู่อยู่อยู่นี่แหม่อยู่ต้นดอกม่วงน้ำดอกไม้นี่แหม่ยายพินอยู่ท่อน้ำไหลลงนี่แหม่
ดูไอ้หน่อยเดี๋ยวปวด
เออ
ต้นดากรถในหลังน้อย
อยู่ต้นดอกไม้ม่วงน้ำดอกไม้นั่นล่ะมันสิอยู่อันหม่องลิ้นฟ้านั่นล่ะ ปุ่นเดี๋ยวยางไปข้างหลังอีกยายพินมันสิมีสามสี่ต้นข้างหลังอีก นี่พี่น้องมันหลายอีหลีเด้ เอาเกี่ยวดึงเอา <coughs> แม่บอกฮุงเจ้าว่ามัน
ไปฉีดยา
อืม
ฉีดยาคือเป็นมือไว้ต่อ
ไปยังพูน นางน้อย อยู่นี่แม่เอาโอ้ย
เดี๋ยวว่าญี่ปุ่นมันเลย
บ่บอนบ่ได้อยู่พุ่นดอก
ที่นายก็ไปไว้วะ เขากินอะไร
ทั้งบักเขียบทั้งผักทินฟ้าพี่น้องปีนี้
เรามาฉีดคุณแล้วเรา
ผลผลิตเต็มสวนเลยนะครับบ่อึดแต่แนวกินเข้ามานี่
ว่าพอฉีดแล้วทวน
ฮะ
ว่า
อยู่ไส
พอฉีดเนี่ย
โอ้ มื้ออื่นเขาฉีด ยามแลง เดี๋ยวต้อยบักลิ้นฟ้าพี่น้อง ได้ยินกันบ่ดอก ขอไอ้เพี้ยนขอ เพี้ยสองหน่วยเลยนี่ เอากองลงมากันเลยตัว กองลงมา
ลองไปมันสิบ่ เอา
โอ้ยบอกว่ากล้องมาไปเลย
เอาไปใส่ว่า กว้างเลยทุนเอา
เออ เออ <laughs> ก็บอกว่ากล้อง
เออ มันว่ามันสูงโอ้
โอ้ย
โอ้เห็นบ่ค่อยๆเห็นบ่
เจ้าเราไปเกาะ
ค่อยๆได้ล่ะ
มันหักรถ
หักหลุดเอาบ่
บ่ออกบ่ออกปล่อยปล่อยเอา ดึงอันนี้
แกไปเนี่ยเป็นว่า
แกแล้วเอาดึงรถดึงดึงดึง
เอาไว้ตอนไหนมัน
ปึ๊ดโอ้ยเกาะ
มันบกคมเนาะสู
อันละเออ
ปกติสินั่นแหละนั่น
เออ
แก
แกว่าเป็นหยังดอกเอาไปเผาเอาไปเผา
อ่อนปวด
เออมาทั้งพี่ไปสินี่
ไปกินมือ
เอากระเจียวแล้วมาเอากระเจียวนะมากระตามา ของกินเต็มสวนเขาดงพญาเย็นพี่น้อง
กินมือนะ เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเป็นหน่วยนะ
เพีย ต้นบักนาวจะได้ฟันทิ้งเบิดอยู่พี่น้อง
มันอะไรเนี่ย
ว่าเป็นหน่วยเนาะ
ฉีดยาบ่ได้บ่ฉีดยาเนาะ
นี่หลวดเบิดปี ก้อยมันถึกเรียมแม่บึงแบ่งโอ้ย
ที่มันก็ทุน
บ่ถึกดอก
ใช่
ไป
เดี๋ยว ไปอย่าเปิดไป
ไปต่อ พูดน่ะอีกพูดน่ะอยู่พุ่นน่ะ อุ้ย
มันต้นเถาอยู่
ไปพินเบิ่งน้ำดอกไม้น้ำดอกไม้เป็นหน่วยเตะไป นี่เด้ ไปพูนข้างหลังพูนน่ะ
เอาบ้านเป็นอย่างเอาทุนมันอยู่หักกอไผ่บ่ นี่นะ
ยัง
มันอยู่หักไผ่บ่คือว่าเป็นหน่วยคือ
จากมันบ่รู้เพิ่นมีบ่ทางพุ่น
มัน
ไปเลาะเบิ่ง
มันไปหอดเนาะ
เดี๋ยวเห็นบ่
มันบอก
บ่มีติ ไปหามันมีเด้ ยังไปเบิ่งก่อน
ว่ายาฉีดน้ำเพิ่นอีก
เป็นดอกนั้นบ่เป็นหน่วยน่ะสูเป็นอีหยังนี่สูหึ
คนเลือกไม่เริ่มเลย
บ่มีติ
นี่นะเงี้ยร้านว่าเป็นหน่วยหรือคืองาม
มันงามอยู่บักนาวแต่บ่เป็นหน่วย
แล้วคนลงมาเลยยามาเลยยามาฉีดกันก่อนแล้วตัดตัวเนี่ยนะ เอาท่านฉีดบ่ซื้อปุ๋ยมา
ตัดดอกฉีดฮอร์โมนเอา
ซื้อปุ๋ยบำรุงมาได้ไหมบำรุง
อืม ฉีดฮอร์โมนเดี๋ยวเอาบำรุงต้นมันเอาบำรุงหน่วยมันพี่น้อง งามคือหยังได้บักนาวผม
เป็นแมงเราไปทุนมัน
ยังอีกล่ะ
มันเราได้สิวะ
เดี๋ยวค่อยเก็บไปขายต่างจังหวัดเออต่างหมู่บ้าน
เสียดายเนี่ย
เสียดายเฮ็ดจังไดมันหลายเนาะ
นี่นะ
เออมันงามดี เอาเอาไปไปเก็บกระเจียวซอยกัน แจกกันไปกิน บรรยากาศพี่น้องครับยามแลง เข้ามาในสวนนี่เบิดแต่แนวกินนะครับ
เมื่อเรียนเรียนภาคว่า
อ๋อมันถือฝน
มันเลยเยอะแต่
ถ้าถือฝนน่ะเรียบร้อยละลงเบิดละ อู้น้ำดอกไม้เป็นหน่วยเสือนะยายพินเพีย
ตรงยังไงเลย
มัน หลงฤดูบ่ เพีย
แหล่งไม่เป็นที่
อืมจากบ่เคยเป็นหน่วยเลยพี่น้องน้ำดอกไม้เบิดยามมันแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปขาย
เกิดมาก็เคยเป็นหน่วยหรอก
หนานี่เพราะนั้นเป็นหน่วยบักม่วง
สิบยี่สิบปีหัวได้มีเนี่ย
หัวตะเห็นนี่แหละ บักเขียบก็ได้ออกโอ้ผลผลิตหลายอย่างพี่น้องปีนี้ ใช่ล่ะกระต้ากระเจียวอ่ะ
อยู่นั่นมาแต่บุ
จัก
อันนี้กำลังปรุงพญายแมงบงไม่กินเลยเลย
เริ่มเลยพี่น้องผมเริ่มปลูก อันนี้ก็ที่เริ่มได้ขยายอีกนะครับ
นี่ล่ะ
จากผู้เปียกตาก็ได้
นี่เงินได้มากเลยเงิน เรื่องหน่อยเลยมาหรอกแต่งานหนักเมื่อไรเลย
เขียบ เขียบเขียบอยู่ล่างตีไปตา กำลังตาตีพี่น้อง กำลังตาตีกำลังตาตีเอาตัว เอาซะล่ะแม่เบิ่งนี่นะ ผักต้นมันพี่น้อง เบิ่ง เราเก็บไปเกี่ยว ผักหวานพี่น้อง อาหารเต็มเลยนะครับพี่น้อง โอ้หญ้าหัวอย่างงามเลย
นี่ว่าเราแค่มาปลูกทวน
บ่ทันมีเลยเดี๋ยว
แค่นะ
ยังเลย ยังลืมถือมา
ไปไปก็มาหาตาตัวหยาเออ
เอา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 
ในบ้านมาหาตาตัวหยาเนาะ
ผัดก็แซ่บเด้อพี่น้องลวกก็แซ่บ เจียว มันบ่ค่อยได้เลาะ มีไว้พี่น้องมันดี นะครับดีกว่าเฮาบ่มีเด้อ ปลูกทิ้งๆไว้เอา อืมเบิ่ง น่ะ อืม
แต่เฮาบ่อน ดึงเราเข้าไปขีดห้องอะไรแล้ว
อืม นั่งหน่อย ไป
ขีดลง
มันได้เก็บอีก มันบ่แตกพุ่มให้เนาะ บักเขืออ้าวยายเพ็ญบักเขือเฮาขึ้นแล้วเป็นดอกแล้ว
บ่เอานั่นนะทุนเอาอัน บักแข้งมันมักปลาบักแข้ง
อืม
มักอยู่ในป่า
เอาเดี๋ยวค่อย อันนี้อันอันนั้นตัวนี้ ไอ้สลิดพี่น้อง
งามแล้วเนี่ยบักแข้งมาที่สี่ล่ะ
บักแข้งบักแข้ง บักแข้งบักพริกขึ้นเต็มเลยพี่น้อง บักฮุงกำลังขึ้น กำลังงาม นะครับน้ำกินงอกหลายอยู่ ไปตู้เขาต้องวานทิ้งๆไว้จังซี่ล่ะมันให้มันนั่นได้
มันเป็นบัวลพาน่ะทุน
ให้มัน หื
เจ๊ดาวเป็นบัวลพาน่ะ
เนี่ย
อือ
บ่แม่น
นี่เราเบิ่งก็ฮู้
ไปตู้
มันผสมบัวลพา
เนี่ย
อือ ผู้นั้นพูดไว้บ่แม่นมึง
หอมดีอยู่
หอมอยู่เดินเป็นบัวลพา
อืม นะครับพี่น้อง
นี่ทุนแม่งบอกอยู่เนี่ยทุน
ใช่
เนี่ย มันกินอะไรนั่นน่ะ
มันกินน่ะ มันกินผักอันนั้นเฮาตัวนั้นน่ะ กินได้ผักอันอิหยังก็
ผักสาบ
อืมผักสาบเฮา เอาพี่น้องเนาะจังไป ชมคลิปหน้ากันต่อนะครับผมสำหรับ มื้อนี้ก็ครับนั่นละเบิ่งต้นไม้ต้นไร เก็บผักเก็บมีไปนะครับ สวนเฮาก็มีหลากหลายหลายอย่างหลายแนวนะครับ มื้อนี้ก็นะครับได้หลายอย่างนะครับ ทั้งหว่านข้าวทั้งปลูกผักบุ้งนะครับ หลายอย่างหลายแนว เฮ็ดไปพี่น้องสำหรับสวนเกษตรนะครับผมผมก็ปลูกลงไปเรื่อยๆทุกมื้อทุกมื้อ นะครับ งานต่อไปก็น่าจะเป็นปลูกต้นไม้ ขยายกระเจียว นะครับ ปลูกคาหรือปลูกคาลิงในพื้นที่ว่างนะครับมันบ่ว่างดอกพี่น้องปลูกผมสิเฮ็ดเป็น เฮ็ดดีๆแล้วก็สิได้เก็บง่ายๆนะครับเดี๋ยวให้มันเก็บผลผลิตโซนที่ว่าผมปลูกกันนั่นก่อนเสร็จแล้วเราก็สิได้ ปลูกคาลิงลงไปนะครับ ให้มันเป็นแถวดีๆนะครับโรยขี้ไก่ก่อนขั้นแรก นะครับโรยขี้งัวขี้ควายเสร็จแล้วก็สิปลูกคาลิงนะครับจัก เป็นเกือบห้าสิบหกสิบกอนะครับ แต่งดีๆเฮ็ดดีๆจักหน่อย แล้วก็สิได้เวลาฝนลงมันจะได้เอาง่ายๆนะครับสับง่ายๆกัน นะครับ เฮ็ดเป็นเบิ่งดีๆนะครับที่มีคาลิงนะครับ ที่ผมจะเฮ็ด แล้วก็ขยายกระเจียวนะครับ ในป่าแล้วก็สิขยายในสวนต่ออีก ผักบุ้งก็ปลูกไปแล้วนะครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ ในอนาคต แล้วก็สิปลูกผักกันจองต่ออีกในบริเวณขอบกันนั่นแหละครับปลูกเบิ่งทดลองเบิ่งแปลงแรก นะครับ ถ้ามันประสบสำเร็จผมก็สิย้ายไปสาสองในในน้ำก็สิมีพวกปลาที่มันบ่กินพืชก็เป็นปลาเข็งปลาดุกนะครับเลี้ยงอย่างละ สองร้อยตัวสามร้อยตัวก็สุดแล้วแต่นะครับเราก็ลงไปเลยแล้วในน้ำก็สิมีพวกผักบุ้งผักบุ้งไปนะครับ เฮ็ดเฮ็ดหาเฮ็ดไปนะครับเกษตร นะครับ ถ้ามันประสบความสำเร็จหรือว่ามัน โอเคก็เราก็ปลูกต่อไปได้อีกนะครับ แต่พวกผักบุ้งผมเพิ่งเพิ่งเคยปลูกครั้งแรกนะครับบ่รู้ว่าสิออกมาเป็นจั่งใดพี่น้องคอยติดตามเบิ่งแล้วก็แต่พวกข่าน่ะบ่มีปัญหานะครับผมปลูกประจำอยู่แล้วบ่มีว่าบ่บ่ติดนะครับจั่งซี้นะครับ ติดเบิด อันนี้ก็สิได้ขยายผักบุ้งปลูกครั้งแรกนะครับ แล้วก็สิเป็น พวกป่าบักหุ่งผมก็เริ่มเฮ็ดแล้วนะครับเป็นป่าบักหุ่ง แต่ว่างัวไปย่ำเบิดแล้ว แต่ว่าก็ก็สิบ่ตายเบิดดอกครับ ต้นใดมันตายหรืองัวมันกินผมก็จั่งสิ ไอ้ สามเอานะครับด้วยสั่งสั่งพันธุ์เพิ่นมาสามอยู่นะครับก็คอยติดตามเบิ่งนะครับเพราะบักหุ่งผมก็ปลูกบ่ทันแล้วนะครับ มันมีอยู่สามโซนผมก็สิเฮ็ดเป็นเป็นสามป่าเลยนะครับสำหรับบักหุ่งนะครับ เฮ็ดเฮ็ดแบบนะครับ ดูแลง่ายคือตัดหญ้าเอาก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็สิเป็นพวกคาลิงเฮ็ดเป็นโซนเป็นโซนเป็นป่าเป็นป่านะครับ แต่อันนี้ผสมผสานอีหลีนะครับนี่เด้อ พี่น้องคอยจะติดตามเบิ่งนะครับค่อยๆพัฒนาไปนะครับ ป่าผักบุ้งก็มื้อนี้แล้วก็ ต่อไปก็สิขยายกระเจียวปลูกต้นไม้ ต้นไม้พันธุ์ไปเอานะครับเส้น ไอ้ชุมแพผานกเขานะครับเส้นประจำวันเลยพี่น้องก็สิไปเอาอยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามเบิ่งกันนะครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ